สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธาพร สุธาธรรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม จังหวัดนนทบุรี ทำไมวัยรุ่นไทยต้องสนใจการเมือง ดิฉันมีคำตอบให้กับทุกท่านค่ะ เพราะการเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรา ประเทศไทยของเรานั้น ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตย คือระบอบที่ให้สิทธิเสรีภาพ แก่ประชาชนในการแสดงออกทางความคิดเห็นอย่างเต็มที่ ในที่นี้ดิฉันหมายถึงการเลือกตั้งค่ะ เลือกคนดี ผู้นำที่ดี มีอุดมคติ ทัศนคติเหมือนกับเรา เข้ามาในการบริหารประเทศ และจะทำให้ประเทศนั้นเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าเรามัวนอนหลับทับสิทธิ์ ไม่ใช้สิทธิในระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วก็ เราก็จะได้ผู้นำที่ไม่ดี ไม่มีคุณธรรม จริยธรรม นำมาบริหารประเทศแล้วก็ทำให้ประเทศชาตินั้นล่มสลายลง เราอยากให้เป็นอย่างนั้นหรอคะ ประชาชนก็จะไม่มีความสุข ตัวเยาวชนวัยรุ่นอย่างดิฉันเองก็จะไม่มีความสุขเช่นเดียวกัน ดังนั้นนี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ทำไมวัยรุ่นไทยต้องสนใจการเมือง ดิฉันอยากจะฝากข้อคิดให้กับคนไทยทุกคนนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือของคุณแล้ว อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกทำเลือกปฏิบัติมันอย่างไร ในระบอบประชาธิปไตยนั้น ให้สิทธิเสรีภาพคุณเต็มที่ อยู่ที่มือของคุณแล้วล่ะค่ะว่า คุณจะใช้มันอย่างไร ให้คุ้มค่ากับการที่ได้มันมา แตกต่างทางความคิดได้ค่ะ แต่อย่าแตกแยก รักกันไว้ สามัคคีกันไว้ ประเทศไทยเจริญมั่นคงอยู่แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ